อย่าเพิ่งเรียนขอว่าขอท่านกรุณาบอกพระกรรมฐานให้แก่กระผมด้วยตั้งแต่วันที่มาถึง แต่ถ้าอุปถากประจำของท่านอาจารย์มีพึงขออนุญาตกับเขาแล้วทำวัดปฏิบัติแก่ท่าน นับตั้งแต่วันที่สองไปถ้าแม้ขอแล้วแต่เขาไม่ยอมอนุญาตให้ เมื่อได้โอกาสก็พึงทำทันที เมื่อทำวัดปฏิบัติพึงจัดเอาไม้ชำระฟันตามชนิดเข้าไปวางไว้คือชนิดเล็กชนิดกลางและชนิดใหญ่ พึงตระเตรียมน้ำบ้วนปากและน้ำสงสองชนิดคือน้ำเย็นและน้ำอุ่น แต่นั้นพึงสังเกตไว้ท่านอาจารย์ใช้ชนิดไหนถึงสามวันก็พึงจัดเฉพาะชนิดนั้นตลอดไป เมื่อท่านไม่ถือระเบียบแน่นอนใช้ตามมีตามเกิดก็พึงจัดไปไว้ตามที่ได้ ธุระอะไรที่ข้าพเจ้าจะต้องพิจารณามากเล่าวัดปฏิบัติโดยชอบอันพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แล้วฉันใดพึงทำวัดปฏิบัติแม้นั้นให้ครบทุกๆอย่างซึ่งมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์มหาขันธกะวินัยปิฎก มีอาทิว่าภิกษุทั้งหลายอันเตวาสิกพึงประพฤติปฏิบัติโดยชอบในพระอาจารย์กริยาที่ประพฤติปฏิบัติโดยชอบในพระอาจารย์นั้นดังนี้ พึงลุกขึ้นแต่เช้าและถอดรองเท้าเสียห่มจีวรเฉียงบ่าถวายไม้ชำระฟันถวายน้ำล้างหน้าปูลาดอาสนะถ้ามีข้าวต้มพึงล้างภาชนะให้สะอาดแล้วน้อมข้าวต้มเข้าไปถวาย เมื่อโยคีบุคคลทำให้ท่านอาจารย์พอใจด้วยวัดสมบัติอยู่โดยทำนองนี้ ตกถึงเวลาเย็นกราบท่านแล้วเมื่อท่านอนุญาตให้ไปว่าไปได้ฉะนี้จึงค่อยไป เมื่อใดท่านถามว่าเธอมาณที่นี้เพื่อประสงค์สิ่งใดหรือ เมื่อนั้นพึงกราบเรียนเหตุที่มาให้ทราบ ถ้าท่านไม่ถามเลยแต่ก็ยินดีต่อวัดปฏิบัติครั้นล่วงเลยมาถึงสิบวันหรือปักหนึ่งแล้ว แม้ถึงท่านจะอนุญาตให้ไปก็อย่าเพิ่งไปพึงขอให้ท่านให้โอกาสแล้วพึงกราบเรียนถึงเหตุที่มาให้ทราบสักวันหนึ่ง หรือพึงไปหาท่านให้ผิดเวลาเมื่อท่านถามว่ามาทำไมพึงฉวยโอกาสกราบเรียนถึงเหตุที่มาถ้าท่านนัดหมายให้มาเช้าก็พึงไปเช้าตามนัดนั่นแหละ ก็แหละถ้าตามเวลาที่นัดหมายนั้นโยคีบุคคลเกิดเสียท้องด้วยโรคดีกำเริบก็ดีหรืออาหารไม่ย่อยเพราะธาตุไฟอ่อนก็ดีหรือโรคอะไรอย่างอื่นเบียดเบียนก็ดี พึงเรียนโรคนั้นให้ท่านอาจารย์ทราบตามความจริง แล้วกราบเรียนขอเปลี่ยนเวลาที่ตนสบายแล้วพึงเข้าไปหาในเวลานั้นทั้งนี้เพราะว่าในเวลาที่ไม่สบายแม้ท่านอาจารย์จะบอกพระกรรมฐานให้ก็ไม่สามารถที่จะมนสิการได้ อธิบายพิสดารในหัวข้อสังเขปว่าพึงเข้าไปหากัลยาณมิตรผู้ให้พระกรรมฐานยุติเพียงเท่านี้ จริยาหกอย่าง สี่สิบสาม บัดนี้จะอธิบายความในข้อสังเขปที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ว่าอันเหมาะสมแก่จริยาของตนฉะนี้ต่อไป คำว่าจริยาได้แก่จริยาหกอย่างคือ หนึ่ง ราคะจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจราคะ สอง โทสะจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจโทสะ สาม โมหะจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจโมหะ สี่ ศรัทธาจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจศรัทธา ห้า พุทธิจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจปัญญา หก วิตกะจริยา ความประพฤติเป็นไปด้วยอำนาจวิตก แต่เกจิอาจารย์ประสงค์เอาจริยาถึงสิบสี่อย่าง โดยบวกจริยาแปดเข้าด้วยดังนี้ คือจริยาอื่นอีกสี่ ด้วยอำนาจการคละกันและต่อกันของราคะจริยาเป็นต้น คือ ราคะโทสะจริยาหนึ่ง ราคะโมหะจริยาหนึ่ง โทสะโมหะจริยาหนึ่ง ราคะโทสะโมหะจริยาหนึ่ง และจริยาสี่อย่างอื่นอีก ด้วยอำนาจการคละกันและต่อกันของศรัทธาจริยาเป็นต้น คือ ศรัทธาพุทธิจริยาหนึ่ง ศรัทธาวิตกะจริยาหนึ่ง พุทธิวิตกะจริยาหนึ่ง ศรัทธาพุทธิวิตกะจริยาหนึ่ง แต่เมื่อจะกล่าวประเภทแห่งจริยาด้วยอำนาจการคละกันและต่อกันอย่างนี้แล้ว จริยาก็จะมีเป็นอเนกประการ โดยยกเอาราคะจริยาเป็นต้น มาคละกันกับศรัทธาจริยาเป็นต้น ความสำเร็จแห่งอธิบายที่ประสงค์ก็จะไม่พึงมี เพราะฉะนั้นนักศึกษาพึงเข้าใจ แต่โดยสังเขปว่าจริยามีเพียงหกอย่างเท่านั้น จริตบุคคลหกประเภท คำว่าจริยาหนึ่ง ปกติหนึ่ง ความหนาแน่นหนึ่ง โดยใจความเป็นอันเดียวกัน และด้วยอำนาจแห่งมูลจริยาหกอย่างนั้น บุคคลจึงมีหกประเภทเหมือนกันดังนี้ หนึ่ง ราคะจริตบุคคล คนราคะจริต สอง โทสะจริตบุคคล คนโทสะจริต สาม โมหะจริตบุคคล คนโมหะจริต สี่ ศรัทธาจริตบุคคล คนศรัทธาจริต ห้า พุทธิจริตบุคคล คนพุทธิจริต และ หก วิตกะจริตบุคคล คนวิตกจริต อธิบายจริตบุคคลหกประเภท คนราคะจริต มีส่วนเข้ากันได้กับคนศรัทธาจริต โดยมีอธิบายว่าในสมัยที่กุศลจิตเกิดขึ้นสำหรับคนราคะจริตนั้นศรัทธามีกำลังมากเพราะศรัทธามีคุณลักษณะใกล้กับราคะ ขยายความว่าในฝ่ายอกุศล ราคะย่อมทำให้เยื่อใยติดใจในอารมณ์ไม่ห่อเหี่ยวฉันใด ในฝ่ายกุศลศรัทธาก็ทำให้เยื่อใยติดใจในอารมณ์ไม่ห่อเหี่ยวฉันนั้น ราคะย่อมแสวงหาวัตถุกามฉันใดศรัทธาย่อมแสวงหาคุณมีศีลเป็นต้นฉันนั้น และราคะย่อมไม่ละวางซึ่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ฉันใดศรัทธาก็ไม่ละวางซึ่งสิ่งเป็นประโยชน์ฉันนั้น คนโทสะจริตมีส่วนเข้ากันได้กับคนพุทธิจริตโดยมีอธิบายว่าในสมัยที่กุศลจิตเกิดขึ้นสำหรับคนโทสะจริตนั้นปัญญากำลังมากเพราะปัญญามีคุณลักษณะใกล้กับโทสะ ขยายความว่าในฝ่ายอกุศลโทสะไม่เยื่อใยไม่ติดอารมณ์ฉันใด ในฝ่ายกุศลปัญญาก็ไม่เยื่อใยไม่ติดอารมณ์ฉันนั้น โทสะย่อมแสวงหาแต่โทษแม้ที่ไม่มีจริงฉันใดปัญญาก็ย่อมแสวงหาแต่โทษที่ไม่มีจริงฉันนั้น และโทสะย่อมเป็นไปโดยอาการหลีกเว้นสัตว์ฉันใดปัญญาก็ย่อมเป็นไปโดยอาการหลีกเว้นสังขารฉันนั้น และโมหะจริตบุคคลมีส่วนเข้ากันได้ กับวิตกจริตบุคคล โดยมีอธิบายว่าเมื่อโมหะจริตบุคคลเพียรพยายามเพื่อ ทำให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นนั้น วิตกผู้ทำอันตรายย่อมชิงเกิดขึ้นเสียโดยมากทั้งนี้เพราะวิตกมีลักษณะใกล้กับโมหะขยายความว่าโมหะเป็นสภาพไม่ตั้งมั่นเพราะเกลื่อนกราดดาดดาไปในอารมณ์ฉันใด วิตกก็เป็นสภาพไม่ตั้งมั่นเพราะตริตรึกนึกไปโดยประการต่างๆฉันนั้น และโมหะเป็นสภาพ ไหวหวั่นเพราะไม่หยั่งลงมั่นในอารมณ์ฉันใดวิตกก็เป็นสภาพไหวหวั่นเพราะกำหนดอารมณ์รวดเร็วฉันนั้น อาจารย์พวกอื่นกล่าวว่าจริยาอื่นๆยังมีอีกสามอย่างด้วยอำนาจตัณหาหนึ่งมานะหนึ่งทิฏฐิหนึ่งในสามอย่างนั้น ตัณหาก็ได้แก่ราคะนั่นเองและมานะก็ประกอบด้วยราคะนั้น เพราะเหตุฉะนี้ตัณหาและมานะจึงไม่พ้นราคะจริตไปได้ ส่วนทิฏฐิจริยาก็บวกเข้าอยู่ในโมหะจริยานั่นเองเพราะทิฏฐิมีโมหะเป็นเหตุให้เกิด ปัญหาสามข้อในจริยาหกอย่าง สี่สิบสี่ หนึ่ง จริยาหกอย่างนี้นั้นมีอะไรเป็นเหตุ สอง จะทราบได้อย่างไรว่าบุคคลนี้เป็นราคะจริต บุคคลนี้เป็นโทสะจริตเป็นต้น จริตใดจริตหนึ่ง สาม บุคคลจริตชนิดไหน มีธรรมเป็นที่สบายอย่างไร วิสัชนาปัญหาข้อที่หนึ่ง ในจริยาหกอย่างนั้นเกจิอาจารย์กล่าวไว้ว่าจริยาสามอย่างข้างต้นมีกรรมที่ได้สั่งสมมาแต่ชาติก่อนเป็นเหตุหนึ่ง มีธาตุและโทษเป็นเหตุหนึ่ง อธิบายว่าบุคคลผู้มีการกระทำสิ่งที่น่าเจริญใจ และทำกรรมอันดีงามไว้มากในชาติก่อน หรือบุคคลที่จุติจากสวรรค์มาเกิดในโลกนี้ ย่อมเป็นคนราคะจริต บุคคลผู้สร้างเวรกรรมคือตัดช่องย่องเบา ปล้น ฆ่า และพันธนา จองจำไว้มากในชาติก่อน หรือบุคคลที่จุติจากนรกและกำเนิดนาคมาเกิดในโลกนี้ ย่อมเป็นคนโทสะจริต บุคคลที่ดื่มน้ำเมามากและขาดการศึกษาการค้นคว้าในชาติก่อน หรือบุคคลที่จุติจากกำเนิดติรฉานมาเกิดในโลกนี้ ย่อมเป็นคนโมหะจริต เกจิอาจารย์กล่าวว่าจริยาสามข้างต้นมีกรรมที่สั่งสมมาในชาติก่อนเป็นเหตุอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่ง เพราะมีธาตุทั้งสองคือธาตุดินและธาตุน้ำมาก บุคคลจึงเป็นคนโมหะจริต เพราะมีธาตุทั้งสองคือธาตุไฟและธาตุลมนอกนี้มาก บุคคลจึงเป็นคนโทสะจริต และเพราะมีธาตุหมดทั้งสี่ธาตุสม่ำเสมอกัน บุคคลจึงเป็นคนราคะจริต ส่วนในข้อว่าด้วยโทษนั้นคือบุคคลผู้มีเสมหะมาก เป็นคนราคะจริต บุคคลผู้มีลมมาก เป็นคนโมหะจริต หรือบุคคลผู้มีเสมหะมาก เป็นคนโมหะจริต บุคคลผู้มีลมมาก เป็นคนราคะจริต เกจิอาจารย์กล่าวว่าจริยาสามข้างต้น มีธาตุและโทษเป็นเหตุอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ มติมหาพุทธโฆสเถระแย้งเกจิอาจารย์ คำของพวกเกจิอาจารย์ทั้งหมดนี้เป็นคำที่ไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะเหตุนี้บุคคลผู้มีการกระทำสิ่งที่น่าเจริญใจและทำกรรมอันดีงามไว้มากในชาติก่อนก็ดี บุคคลจำพวกที่จุติจากสวรรค์มาเกิดในโลกนี้ก็ดี ไม่ใช่จะเป็นคนราคะจริตไปเสียทั้งหมดมิได้ หรือบุคคลจำพวกสร้างเวรกรรมมีการตัดช่องย่องเบาเป็นต้นไว้มากก็ดี บุคคลจำพวกที่จุติจากนรกเป็นต้นมาเกิดในโลกนี้ก็ดี ไม่ใช่จะเป็นคนโทสะจริต คนโมหะจริตไปเสียทั้งหมดมิได้ และการกำหนดเอาความมากของธาตุทั้งสี่โดยในตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ก็ไม่เป็นอย่างนั้นทีเดียว และในการกำหนดเอาโทษเล่าก็กล่าวถึงเพียงคนราคะจริตกับคนโมหะจริตสองบุคคลเท่านั้น และแม้คำกำหนดด้วยอำนาจโทษนั้นก็ผิดกันทั้งเบื้องต้นเบื้องปลาย วงเล็บ เพราะการกำหนดจริยาด้วยอำนาจแห่งโทษว่าบุคคลเป็นคนราคะจริตเป็นต้นด้วยมีโทษคือเสมหะเป็นต้นมากนั้น พวกเกจิอาจารย์กล่าวว่าบุคคลมีเสมหะมากเป็นคนราคะจริตดังนี้ แล้วกลับกล่าวว่าบุคคลมีเสมหะมากเป็นคนโมหะจริต และว่าบุคคลมีลมมากเป็นคนโมหะจริต แล้วยังซ้ำกล่าวว่าบุคคลมีลมมากเป็นคนราคะจริตอีกเล่าวงเล็บปิด และในศรัทธาจริยาเป็นต้นก็ไม่ได้กล่าวถึงเหตุแห่งจริยาอะไรเลย แม้แต่อย่างเดียว มติของท่านอรรถกถาจารย์ ส่วนการวินิจฉัยตามแนวมติของท่านอรรถกถาจารย์ทั้งหลายในอธิการนี้ มีดังนี้ กล่าวคือในการระบุเอาส่วนที่มากหนาของเหตุ ท่านอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ดังนี้ สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้มีโลภะมากหนา เป็นผู้มีโทสะมากหนา เป็นผู้มีโมหะมากหนา เป็นผู้มีอโลภะมากหนา เป็นผู้มีอโทสะมากหนา และเป็นผู้มีอโมหะมากหนา ทั้งนี้โดยนิยามแห่งเหตุมีโลภะเป็นต้น อันเป็นไปในภพก่อนดังนี้ อกุศลวาระสี่ หนึ่ง บุคคลใดในขณะทำกรรม โลภะมีกำลังมาก แต่อโลภะมีกำลังน้อย อโทสะอโมหะมีกำลังมาก แต่โทสะโมหะมีกำลังน้อย อโลภะซึ่งมีกำลังน้อยของบุคคลนั้น ย่อมไม่สามารถครอบงำโลภะได้ ส่วนอโทสะอโมหะมีกำลังมาก จึงสามารถครอบงำโทสะโมหะได้ เพราะเหตุนั้น บุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้น ชื่อว่าบังเกิดด้วยอำนาจปฏิสนธิ วิบากอันกรรมนั้นผลิตผลให้ ย่อมเป็นคนขี้โลภ แต่อ่อนโยนไม่มักโกรธ มีปัญญา มีปีชาญาณแหลมคมดังเพชร สอง อนึ่งบุคคลใดในขณะทำกรรมโลภะโทสะมีกำลังมากแต่อโลภะอโทสะมีกำลังน้อย อโมหะมีกำลังมากแต่โมหะมีกำลังน้อยบุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนขี้โลภด้วยขี้โกรธด้วย โดยในต้นนั้นเทียวแต่เป็นคนเจ้าปัญญามีญาณปรีชาแหลมคมดั่งเพชรเหมือนพระทัตตาพยเถระเป็นตัวอย่าง สาม อนึ่งบุคคลใดในขณะทำกรรมโลภะอโทสะโมหะมีกำลังมากแต่อโลภะโทสะอโมหะมีกำลังน้อย บุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนขี้โลภด้วยมีปัญญาอ่อนด้วยโดยในต้นนั้นเทียวแต่เป็นคนอ่อนโยนไม่ขี้โกรธเหมือนพระพากุละเถระเป็นตัวอย่าง สี่ อนึ่งบุคคลใดในขณะทำกรรมโลภะโทสะโมหะครบทั้งสามเหตุมีกำลังมากแต่อโลภะอโทสะอโมหะเหตุมีกำลังน้อยบุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนขี้โลภด้วยขี้โกรธด้วยขี้หลงด้วยโดยในต้นนั้นเทียว กุศลวาระสี่ หนึ่งส่วนบุคคลใดในขณะทำกรรมอโลภะโทสะโมหะมีกำลังมาก แต่โลภะอโทสะอโมหะมีกำลังน้อยบุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนไม่โลภมีกิเลสน้อยแม้จะได้ประสบกับอารมณ์อันเป็นทิพย์ก็ไม่หวั่นไหวโดยในต้นนั้นเทียวแต่ว่าเป็นคนขี้โกรธและมีปัญญาอ่อน สอง อหนึ่งบุคคลใดในขณะทำกรรมอโลภะอโทสะ โมหะมีกำลังมากแต่โลภะโทสะอโมหะมีกำลังน้อย บุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนไม่ขี้โลภ และไม่ขี้โกรธอ่อนโยนโดยในต้นนั้นเทียวแต่เป็นคนมีปัญญาอ่อน สาม อหนึ่งบุคคลใดขณะทำกรรมอโลภะโทสะอโมหะมีกำลังมาก แต่โลภะอโทสะโมหะมีกำลังน้อยบุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนไม่ขี้โลภและมีปัญญาดีโดยในต้นนั้นเทียวแต่เป็นคนขี้โทโสขี้โกรธ สี่ อหนึ่งบุคคลใดในขณะทำกรรมอโลภะอโทสะอโมหะเหตุทั้งสามประการมีกำลังมากแต่โลภะโทสะโมหะมีกำลังอ่อนบุคคลผู้พรั่งพร้อมด้วยเหตุเช่นนั้นย่อมเป็นคนไม่ขี้โลภไม่ขี้โกรธและมีปัญญาดีเหมือนพระมหาตะเถระโดยในต้นนั้นเทียว อธิบายของท่านฎีกาจารย์ อกุศลวาระและกุศลวาระนี้ท่านฎีกาจารย์ให้อธิบายไว้ดังนี้ ก็แหละในอรรถกถานั้น ได้วาระสิบสี่วาระ คือในฝ่ายอกุศลได้เจ็ดวาระ ทั้งนี้ด้วยอำนาจความมากหนาแห่งเหตุมีโลภะเหตุเป็นต้น โดยจัดเป็นอย่างละหนึ่ง สามวาระ อย่างละสอง สามวาระ อย่างละสาม หนึ่งวาระ คือ โลภะวาระหนึ่ง โทสะวาระหนึ่ง โมหะวาระหนึ่ง โลภะโทสะวาระหนึ่ง โลภะโมหะวาระหนึ่ง โทสะโมหะวาระหนึ่ง และโลภะโทสะโมหะวาระหนึ่ง ในฝ่ายกุศลก็ได้เจ็ดวาระเหมือนกัน ทั้งนี้ด้วยอำนาจความมากหนาแห่งเหตุมีอโลภะเหตุเป็นต้น โดยจัดเป็นอย่างละหนึ่ง สามวาระ อย่างละสอง สามวาระ อย่างละสาม หนึ่งวาระ คือ อโลภะวาระหนึ่ง อโทสะวาระหนึ่ง อโมหะวาระหนึ่ง อโลภะอโทสะวาระหนึ่ง อโลภะอโมหะวาระหนึ่ง อโทสะอโมหะวาระหนึ่ง อโลภะอโทสะอโมหะวาระหนึ่ง ในสิบสี่วาระนั้น ท่านอรรถกถาจารย์แสดงเป็นเพียงแปดวาระเท่านั้น โดยจัดวาระในฝ่ายอกุศลเป็นสามวาระ ในฝ่ายกุศลเป็นสามวาระ เข้าไว้ในภายในดังนี้ ในฝ่ายกุศลท่านถือเอา โท สุสะทะวาระ ด้วยวาระที่สาม ถือเอาโมหุสะทวาระ ด้วยวาระที่สอง และถือเอาโทสะโมหุสะทวาระ ด้วยวาระที่หนึ่ง ซึ่งมาในอรรถกถานั้นว่า อโลภะโทสะอโมหะมีกำลังมาก อโลภะอโทสะโมหะมีกำลังมาก อโลภะโทสะโมหะมีกำลังมาก ในฝ่ายอกุศลก็เหมือนกัน ท่านถือเอาอโทสุสะทวาระด้วยวาระที่สาม ถือเอาอโมหุสะทวาระด้วยวาระที่สอง และถือเอาอโทสะอโมหุสะทวาระด้วยวาระที่หนึ่ง ซึ่งมาในอรรถกถานั้นว่า โลภะอโทสะโมหะมีกำลังมาก โลภะโทสะอโมหะมีกำลังมาก โลภะอโทสะอโมหะมีกำลังมาก ก็แหละ ในอรรถกถานั้นบุคคลใดที่ท่านอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ว่า เป็นคนขี้โลภดังนี้ บุคคลนั้นเป็นคนราคะจริต บุคคลที่ขี้โกรธและบุคคลมีปัญญาอ่อน เป็นคนโทสะจริตและโมหะจริต บุคคลผู้มีปัญญาดีเป็นคนพุทธิจริต บุคคลผู้ไม่โลภไม่โกรธ เป็นคนศรัทธาจริต เพราะมีปกติเลื่อมใสศรัทธา อีกนัยหนึ่ง บุคคลที่บังเกิดมาด้วยกรรม อันมีอโมหะเป็นบริวาร เป็นคนผู้ที่จริตฉันใด บุคคลที่บังเกิดมาด้วยกรรม อันมีศรัทธาที่มีกำลังมากเป็นบริวาร ก็เป็นคนศรัทธาจริตฉันนั้น บุคคลที่เกิดมาด้วยกรรม ซึ่งมีกามวิตกเป็นต้นเป็นบริวาร เป็นคนวิตกจริต บุคคลที่บังเกิดมาด้วยกรรม ซึ่งมีความผสมกับโลภะเป็นต้นเป็นบริวาร จัดเป็นคนมีจริตเจือปน นักศึกษาพึงทราบว่ากรรมอันให้เกิดปฏิสนธิวิบาก ซึ่งมีโลภะเป็นต้น แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นบริวาร นับเป็นเหตุแห่งจริยาทั้งหลายด้วยประการฉะนี้